นี่แหละครับน้องเอ้ยมาเด้อกินข้าวน้ำกันเด้อนี่ เดี๋ยวข้าวไปกินที่บังเกอร์ครับ เพราะว่า กินในบ้านไม่ได้ครับดู เสียง เทือนไปหมดเลยว่ะ ไป อู้ หนักหนักหนัก สะเทือนเลย หนักเลยไป กินข้าวที่บังเกอร์ โอ้โห เฮ้ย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  กินข้าวครับกินข้าว โอ้ยแดงเงี้ยไม่ได้กินหมดแดงเลย ฮ่านี่ อู้ อู้ เฮ้ยไป แดงไปเลยมึง กินข้าวด้วยกัน หนักมากเลยครับเป็นกำลังใจให้ เป็นกำลังใจให้แนวหน้าครับ นี่ครับ ง่ายๆครับ ไข่ต้ม ไข่แดงไปก่อนอู้ โอ้ย ทิ้งบ้านก็ไม่ได้ครับพ่อตาแกก็แก่แล้ว แกก็อยู่คนเดียวครับตอนนี้อพยพไปหมดแล้ว ก็แกอยู่คนเดียวผมก็ต้องอยู่ เป็นเพื่อนนะครับ จะได้ช่วยเหลือ ยามมัน ฉุกเฉินมาจริงๆครับ จะได้พา อพยพทันนะครับ คนแก่ครับแกก็ไม่อยากหนีแล้ว ไม่อยากหนีจากบ้านครับ แล้วก็ต้องอยู่เป็นกำลังใจให้ อยู่คอยช่วยครับ ลูกๆก็ อพยพหมดแล้วครับ หนักหน่วงมากตอนนี้ อืม กินข้าวก่อน ครับ ไข่ต้ม ฟังเสียงระเบิดไปด้วยครับ ขอให้พี่ๆทหารแนวหน้าปลอดภัยทุกคนครับ ส่งกำลังใจให้ครับผม เป็นรั้วของชาติ เอ้า ตอนนี้ต้องบอกว่า หนักตลอดแนวครับอุบลยันตราดครับ กาไปใส่นั่นเนี่ย กินข้าวกินข้าว
ครับ
กินยัง
ยังผมยังไม่หิวหรอกครับ
ฮะ
ผมยังไม่หิว
ยังไม่หิวอ่ะ
ครับ แค่นั้นเลยข้าวเช้า
พี่คนข้างบ้านเลยก็ไม่ไป พอดีอ่ะผมทำบังเกอร์ให้เป็นสอง สองบังเกอร์ครับให้เขาอยู่ฝั่งโน้นผมอยู่ฝั่งนี้ หนักมาก หนักหน่วงมาก เสียงมันไม่ค่อยเข้าโทรศัพท์เท่าไหร่นะครับ แต่ถ้านั่งฟังแบบ หนักแน่นมาก เดี๋ยวจะอัปเดตสถานการณ์ให้ทุกคนได้รับชมเรื่อยๆนะครับ กินข้าวกันครับบายบายครับขอให้ พี่ๆทหารแนวหน้าให้ทุกคน ปลอดภัยขอให้ประชาชนทุกคนปลอดภัยทุกคนครับ สวัสดีครับผม